นี้น่าจะเกือบพันปีเพราะว่าเอ่อวิธีการตรวจต้นชาคร่าวๆที่เขาเล่าให้ฟังนะคะเขาจะวัดรอบรอบต้นนะคะ
พันปีอะ
อย่างสมมติว่าได้ประมาณ เจ็ดสิบ เซนก็ตีคร่าวๆเลยประมาณ เจ็ดร้อย ปี ตีคร่าวๆที่ที่คนจีนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าน่าจะประมาณเกือบพันปีแอมชอบมาเก็บชาที่นี่ค่ะ เพื่อไปทำชาขาว ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นชาต้นใหญ่ แล้วก็คือไม่ไกลจากหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแอมก็จะชอบมาเก็บเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ใช้
สำหรับปีนี้ที่แอมไปได้รางวัลแกรนโกใช่ไหมคะแอมใช้หนึ่งยอด
ครับ
กับสองใบอะค่ะ แล้วก็ทำเป็นชาขาว เวลาทำชาขาวก็คือจะไม่ให้เขา ช้ำอะค่ะ หรือว่าเกิดการหมักตัวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะตากบางมาก แล้วก็ชาขาวคือข้อดีของเขาคือ เขาคาเฟอีนต่ำ เพราะฉะนั้นอะเวลาชงอะสามารถ พักชาแช่ชานานได้ค่ะ เขาจะไม่มีความฝาด